ไม่ปักปลาใหม่เลยไม่ต้องกลัว สี่รอบห้ารอบก็ไม่เป็นไร นี่เอาไปปลาใหม่ เข้าไหมนะ
ตอนปั่นตอนอะไรก็ถ่ายเลย
ยังไม่เข้านะครับปลาให้ปักปลาให้ปัก ไม่เข้าดาวนะครับปลายดาวข้างดาวได้หมดเลย เอานิดเดียวได้เลยนะครับ เดียวก็ให้นะครับ เข้าดาวอย่างเดียวนะครับสีส้มตัวใหญ่นะครับสีน้ำเงินตัวเล็กข้างล่างนะครับ
อันนี้มีหลายไซส์นะ อันนี้สี่ตัวละยี่สิบ
ดอกละยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบเจ็ดดอกร้อยเดียวนะครับ
ตัวละยี่สิบ อันนี้อันล่างนี่สามตัวห้าสิบ
ตัวห้าสิบ
ตัวละยี่สิบ สี่ตัวร้อย
ปลาปองปลาป๋องก็ยังขายอยู่นะครับยังขายอยู่นะครับ
ข้างบนสุดนี้ก็สี่ตัวร้อยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
เดินตรงมาเลย
เออ เป็นไม้ก็มีนะฮะ
เลี้ยวซ้ายมาเลยเลี้ยวซ้ายมาเลย
ย้อนยุคได้นะฮะ เนี่ยคนยุคเก้าศูนย์ <laughs> คนยุคเก้าศูนย์ต้องรู้จักนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับย้อนยุคได้
นี่
ดอกละยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบดอกละตัวเลยนะครับดอกละตัวเลยนะครับ
ได้กินนี่ดีใจมากตอนเด็กๆ
ปลาดาวอยู่ทางนี้นะครับเดินตรงมาเลย
เดี๋ยวไปดูตอนรีดนะครับ
น้ำน้ำจิ้มใส่ถุงไปหรือใส่ถ้วย
ครับเดินตรงมาเลย
น้ำจิ้มใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
เอาใส่ใส่ถุงค่ะ
ครับผม
ใส่ถุงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมารีด อ่า เดี๋ยวกลับมาดูด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวจะรีดให้ยาวๆ นี่ฮะ วาบวาบแบบนี้ อืม
ปลาดาวยังขายอยู่นะครับเดินตรงมาเลยนะครับ ดอกละยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบเจ็ดดอกร้อยเดียวนะครับปลาไม่ปักไม่ติดปลาใหม่เลยนะครับ
อืม อ่า น้ำจิ้มใส่ถุงมา เดี๋ยวผมคัดด้วยไหม
ครับผม
อันนี้ได้แล้วครับ นี่ใส่กระดาษแบบนี้เลยใครเกิดทันมั่งครับ
เดินอยู่ทางนี้นะครับปลาดาวปลาป่องปลาป๋องยังขายอยู่นะครับเดินตรงมาเลยจ้า
อื ม <laughs> อ่า เดี๋ยวนี้มีการองค์การโอน โอเค